กันชนหรือกลศึก กลยุทธ์แห่งรัชกาลที่ห้า เมื่อสยามเกือบแตกเป็นสามส่วน ในหน้าประวัติศาสตร์ของไทยเนี่ยมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่เกือบจะทำให้สยามเนี่ยต้องแตกออกเป็นสามส่วนเลยนะครับ นั่นก็คือวิกฤตการณ์วังหน้าครับ ซึ่งเกิดขึ้นในรัชสมัยของรัชกาลที่ห้าครับ ความขัดแย้งภายในราชสำนักเนี่ยนำไปสู่สถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการแทรกแซงของชาติตะวันตกนะครับ แต่ก็ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยทำให้สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาเหล่านี้ได้อย่างค่อนข้างจะแยบยลทีเดียวครับ นโยบายที่เรียกว่านโยบายกันชนเนี่ยกลายเป็นกลยุทธ์สำคัญครับที่ช่วยให้สยามเนี่ยรักษาเอกราชและก็ป้องกันการเผชิญหน้าระหว่างฝ่ายที่ขัดแย้งกันครับ พระองค์ทรงใช้วิธีการไกล่เกลี่ยครับและก็เลือกผู้ที่ทุกฝ่ายยอมรับเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวกลางครับ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้สยามเนี่ยรอดพ้นจากความแตกแยกนะครับแต่ยังทำให้เกิดแนวทางการเจรจาทางการทูตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเลยครับ บทเรียนจากเหตุการณ์นี้สะท้อนครับให้เห็นถึงความสำคัญของการใช้สติปัญญาและก็การทูตแทนการใช้กำลังนะครับ ในยุคที่มหาอำนาจเนี่ยกำลังจับจ้องสยามครับ นโยบายกันชนเนี่ยไม่เพียงช่วยให้รัชกาลที่ห้าผ่านพ้นวิกฤตนะครับแต่ยังกลายเป็นต้นแบบของการดำเนินนโยบายต่างประเทศในเวลาต่อๆมาครับ เรื่องราวเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์นั้นแยบยลแค่ไหนวันนี้ผมจะเอาเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลเรื่องราวในวันนี้มาจากหนังสือนะครับและก็บทความหลายบทความโดยเฉพาะบทความของอาจารย์ไกรฤกษ์นานานะครับ คุณผู้ฟังครับ ในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยปรากฏข้อมูลเกี่ยวกับทฤษฎีการเมืองทฤษฎีหนึ่งครับที่เกิดจากอุบายที่จะหลีกเลี่ยงการประชันหน้ากันครับเพื่อปลดชนวนเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างคนสองฝ่ายเมื่อเกิดการวิวาทกันขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะลุกลามจนกลายเป็นวิกฤตการณ์ใหญ่โตทั้งที่ในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นเพียงการเข้าใจผิดกันเท่านั้นนะครับ นโยบายกันชนครับซึ่งก็คือระบบป้องกันตัวเองจากการกระทบกระทั่งกับคู่กรณี และก็หลีกเลี่ยงการหักหาน้ำใจกันซึ่งซึ่งหน้าโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงใช้ได้ผลมาแล้วทั้งในและก็นอกประเทศครับ นอกจากจะขจัดความขุ่นข้องหมองใจต่อกันแล้วเนี่ยยังทำให้สยามเนี่ยเกิดความมั่นใจตัวเองยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ นโยบายกันชนครั้งแรกสุดในรัชสมัยของรัชกาลที่ห้าเนี่ยเกิดขึ้นเป็นปฐมฤกษ์ครับเมื่อต้นรัชกาลหลังเสวยราชย์ได้เพียงหกปีครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ครับ ในเหตุการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตการณ์วังหน้าครับ ซึ่งในเอกสารต่างประเทศเนี่ยนิยมเรียกว่า Front Palace Crisis นะครับ คุณณัฐวุฒิสุทธิสงครามครับซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยชี้แจงบอกว่าเรื่องเหตุร้ายกรณีวังหน้าเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากในปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงดำเนินพระวิเทโสบายอย่างฉลาดหลักแหลมมากนะครับทรงมีพระปรีชาสามารถครับก็เลยทรงสามารถชนะศัตรูครับแล้วก็นำสยามรัฐนาวาเนี่ยผ่านโขดหินอันร้ายกาจทางการเมืองทั้งภายในและก็ภายนอกมาได้อย่างรอดปลอดภัยนะครับ วิกฤตการณ์วังหน้านี่เป็นบทเรียนของความขัดแย้งครับและก็การวางตัวผู้นำชาติเมื่อขึ้นรัชกาลที่ห้าใหม่ๆครับ ทำให้เราได้เห็นบทบาทของผู้ที่ไกล่เกลี่ยหรือว่าฝรั่งเขาเรียกว่า negotiator นะครับตลอดจนนโยบายภายในของรัชกาลที่ห้าครับ ทรงเป็นผู้วางตัวบุคคลหรือว่าคนกลางจากผู้ที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยยอมรับได้นะครับให้เข้ามาเจรจาแทนพระองค์ในภารกิจพิเศษที่พระองค์ไม่ทรงสามารถจัดการเองได้ครับ เหตุการณ์นี้ลุกลามมาจากการแต่งตั้งผู้นำประเทศคนใหม่ครับซึ่งตามโบราณราชประเพณีดั้งเดิมของสยามแล้วเนี่ยจะมีวังหลวงและก็วังหน้าถูกสถาปนาขึ้นคู่กันครับ วังหลวงก็คือมกุฎราชกุมารครับตามแบบของฝรั่งก็คือมีพระราชโอรสพระองค์โตของกษัตริย์ผู้สวรรคตนะครับส่วนวังหน้าก็คือพระราชโอรสพระองค์โตของพระมหาอุปราชครับหรือสมเด็จพระราชานุชาของพระมหากษัตริย์ก็จึงเป็นผู้มีศักดิ์และก็สิทธิ์ทัดเทียมกันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วการตั้งวังหน้าจะเป็นหน้าที่ของพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่โบราณกาลเลยครับ แต่เนื่องจากการแต่งตั้งวังหน้าในรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ได้แต่งตั้งเองครับตามธรรมเนียมโบราณเนี่ยแต่ว่าผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในยุคนั้นก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเลือกเองครับ วังหน้าที่สมเด็จเจ้าพระยาแต่งตั้งก็คือกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญครับ ทำให้วังหน้าองค์ใหม่เนี่ยทรงระแวงอยู่ตลอดเวลาครับว่าจะถูกปลดออกจากตำแหน่ง เพราะรัชกาลที่ห้าหรือพระมหากษัตริย์องค์ใหม่เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ทรงวินิจฉัยเองครับ ก็ทำให้เกิดการหวาดเกรงกันในหมู่ผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายครับซึ่งก็ถือหางเจ้านายของตนเองอยู่นะครับ ชนวนเหตุของวิกฤตการณ์คราวนั้นเนี่ย ถูกจุดขึ้นในคืนหนึ่งครับในปลายเดือนธันวาคม สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ครับ ตอนนั้นเกิดไฟไหม้ใกล้กับโรงเก็บดินปืนและก็โรงก๊าซภายในวังหลวงนะครับ เหมือนว่ามีคนสร้างสถานการณ์ขึ้นครับ ทั้งฝ่ายวังหน้าเนี่ยส่งกองทหารพร้อมกับอาวุธเนี่ยจะเข้ามาช่วยดับไฟนะครับแต่ว่าทางวังหลวงเนี่ยไม่อนุญาตครับเพราะว่าเห็นว่าเป็นเรื่องผิดปกติวิสัยครับ ไฟถูกดับลงได้ครับแต่ว่ากลับเกิดการเผชิญหน้ากันครับ และทางกรมพระราชวังบวรเนี่ยส่งระแวงไปว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยส่งลิดรอนสิทธิของพระองค์ครับและก็ไม่ไว้ใจพระองค์ทำให้ทรงน้อยพระทัยครับและก็หนีเข้าไปอาศัยหลบอยู่ภายในสถานกงสุลอังกฤษครับและก็เรียกร้องให้ชาวต่างชาติหรือว่าคนอังกฤษที่ชาวสยามเกรงใจเนี่ยก็คือเซอร์แอนดรูว์คลาร์กครับซึ่งเป็นข้าหลวงใหญ่อังกฤษประจำสิงคโปร์เนี่ยเดินทางเข้ามาตัดสินการกระทำของวังหลวงครับ รายละเอียดของวิกฤตการณ์ครั้งนั้นรุนแรงมากนะครับถึงขั้นที่เกือบจะเกิดสงครามกลางเมืองภายในขึ้นที่กรุงเทพครับเรื่องนี้คุณณัฐวุฒิอธิบายไว้ครับว่าเนื่องจากกรณีพิพาทระหว่างวังหลวงกับวังหน้าครั้งนี้กงสุลฝรั่งเศสและกงสุลอังกฤษได้แนะนำให้แบ่งประเทศสยามออกเป็นสามส่วน คือฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ส่วนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาถึงแม่น้ำแม่กลองให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ปกครอง และอีกส่วนหนึ่งตั้งแต่แม่น้ำแม่กลองลงไปให้วังหน้าปกครองเพื่อประกันอำนาจของทุกฝ่ายแต่ก็ไม่อาจตกลงกันได้กงสุลอังกฤษจึงได้มีใบบอกไปยังผู้สำเร็จราชการอังกฤษที่เมืองสิงคโปร์ให้เข้ามาตัดสินเหตุพิพาทนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยได้ทรงต้อนรับผู้สำเร็จราชการและก็นายพลอังกฤษที่มาจากสิงคโปร์เป็นอันดีเลยนะครับทรงเอาอกเอาใจผู้สำเร็จราชการครับและก็นายพลเหล่านั้นเนี่ยเป็นอย่างดีทุกประการครับ และก็ทรงขอร้องว่าจัดการกันเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องถึงกับแบ่งประเทศ ผู้สำเร็จราชการที่สิงคโปร์เนี่ยเห็นว่าถ้าแบ่งสยามออกจริงอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยฝรั่งเศสก็คงจะเอาภาคตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาไปครับ และอังกฤษก็จะได้ฝั่งตะวันตกซึ่งเป็นทำเลการค้าที่หาผลประโยชน์สู้ภาคตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้ครับ และอีกประการหนึ่งก็คือหากมีการแบ่งเป็นภาคแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหตุครับทำให้การค้าขายของอังกฤษในเมืองสยามตอนนั้นเสื่อมลงครับ ผู้สำเร็จราชการอังกฤษก็จึงไม่ได้แบ่งเมืองสยามออกเป็นสามส่วนอย่างที่ว่านะครับ และก็ด้วยเหตุนี้แหละครับกงสุลอังกฤษและก็กงสุลฝรั่งเศสเนี่ยได้เรียกเรือรบเข้ามาที่สยามครับโดยอ้างว่าเพื่อปกป้องและก็ป้องกันรักษาคนในอารักขาของตนครับ ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยเป็นเรื่องคอยหาโอกาสที่จะแทรกแซงเอาสยามเป็นเมืองขึ้นมากกว่าละครับ กงสุลอังกฤษเนี่ยพยายามขอร้องให้ข้าหลวงสิงคโปร์เนี่ยส่งเรือรบมายึดสยามนะครับ สยามในขณะนั้นก็เกือบจะเป็นเมืองขึ้นของชาติมหาอำนาจอยู่รอมร่อเลยล่ะครับคุณผู้ฟังครับ แต่ก็ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านะครับที่ทรงมีพระคุณสมบัติสุขุมและก็ไม่ได้ทรงวู่วามครับ ทรงต้อนรับข้าหลวงสิงคโปร์และก็พวกทหารเรืออังกฤษเป็นอย่างดีครับและก็ประกอบกับความสามารถของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในยุคนั้นเนี่ยเรื่องเหตุร้ายครั้งนั้นก็คลี่คลายลงได้ครับจนถึงเดือนสามแรมห้าค่ำกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญก็เสด็จกลับคืนมาวังหน้าครับ คุณผู้ฟังครับการขอร้องอังกฤษซึ่งเป็นมือที่สามเนี่ยเป็นเรื่องน่าอับอายครับและก็ไม่สมควรอย่างยิ่งครับเพราะว่ามันแสดงถึงความแตกแยกและก็ไม่ไว้วางใจกันเองภายในราชสำนักครับ รัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงแต่งตั้งผู้เจรจาฝ่ายสยามขึ้นทันทีครับประกอบด้วยเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในตระกูลบุญนาคนะครับนำทีมก็โดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ครับและก็เพราะคนกลางกลุ่มนี้นะครับที่ช่วยปลดล็อกทำให้วิกฤตการณ์ดังกล่าวเนี่ยคลี่คลายลงได้ครับ แต่ข้อมูลภายในระหว่างการเจรจาและก็บทบาทของคนกลางเหล่านี้เนี่ยได้กลายเป็นบรรทัดฐานของการดำเนินนโยบายกันชนในภายหลังซึ่งเอาไปใช้กับต่างชาติด้วยนะครับดังพระราชปรารภบางตอนที่ผมจะยกมาให้คุณผู้ฟังได้ลองฟังกันดูนะครับ ฉบับหนึ่งเขียนอย่างนี้ครับบอกว่าถึงท่านกรมท่า ด้วยการที่เธอคิดเลิกจะไม่ลงไปตามที่ปรึกษากันนั้นฉันไม่ทราบว่าตกลงกันอย่างไร แต่ฉันเห็นว่าถ้าเธอไม่ลงไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยจะให้เจ้าลงไปอีกนั้นก็เปล่าจะพูดอะไรเป็น แล้วจึงน่าจะให้อะไรมา คงว่าส่งที่เธอแล้วการที่เธอจะไปพูดกับวังหน้านั้นไม่ต้องพูดอะไร ชั่วแต่ขอสัญญาเท่านั้น การก็ได้พูดกันไว้แล้วทำไมจึงไม่โต้เจ้าคุณท่านบ้างเลย ฉันมีความเสียใจเป็นที่สุด การไม่ต้องจัดสิ่งไรต่อไปแล้วถึงจะทำก็เห็นไม่สำเร็จถ้าเธอไม่ไปวันนี้ก็ไม่มีการสิ่งไรต่อไป แล้วก็ลงพระประมาภิไธยจุฬาลงกรณ์ครับ อีกฉบับหนึ่งเนี่ยท่านเขียนอย่างนี้ครับบอกว่าถึงคุณสุรวงศ์ไวยวัฒน์ด้วยวันนี้เมื่อเวลาเที่ยงท่านกรมท่ามาหาฉันบอกว่าได้ลงไปที่วังหน้าพูดอ่อนโยนดีว่าจะส่งหนังสือมาเวลาบ่ายสามโมงแต่การจะอย่างไรต่อไปไม่ทราบให้เธอฟังดูที่ไปเรียนเจ้าคุณด้วยถ้าเป็นการแน่ได้หนังสือมาวันนี้ก็เห็นจะต้องปรึกษากันเสียได้แล้ว เวลาบ่ายวันนี้ให้เธอมาหาฉันจะได้ปรึกษากัน การที่เสนาบดีจะนำข้อประนีประนอมนั้น เจ้าคุณท่านจะร่างมาเสียแล้วจึงประชุมหรือจะประชุมก่อนแล้วจึงร่าง ถ้าร่างเสียก่อนแล้วจะได้ประชุมต่อมะรืนนี้ ถ้าจะประชุมก่อนจะได้ประชุมพรุ่งนี้ให้เธอฟังดูด้วยแล้วมาพบกับฉันเอง และก็ลงพระประมาภิไธยจุฬาลงกรณ์นะครับ และอีกฉบับหนึ่งครับท่านเขียนถึงสมเด็จเจ้าพระยาครับบอกว่าถึงเจ้าคุณสมเด็จเจ้าพระยาผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ด้วยวันนี้เจ้าพระยาภานุวงศ์ลงไปหาวังหน้ากลับมาบอกฉันว่าวังหน้าผู้จ่าอ่อนโยนดีดูเป็นจะยอมให้แล้วกัน ท่านกรมท่าคงเรียนเจ้าคุณให้ทราบแล้ว และข้อซึ่งกรมพระราชวังขอมานั้นขอให้เจ้าคุณตรวจดูกับข้อประนีประนอมเก่า ซึ่งเจ้าคุณทำส่งไปนั้น การจะควรอย่างไรบ้างขอให้เรียบเรียงเสียก่อนแล้วจึงค่อยประชุมปรึกษากัน แต่ที่จะไขข้อซึ่งเจ้าคุณคิดไว้นั้นวันนี้คุณสุรวงศ์มาบอกฉันว่าเจ้าคุณจะใคร่ได้สำเร็จกรมพระด้วย ท่านทราบการในธรรมเนียมมากนั้นก็ดีแล้ว การครั้งนี้เป็นที่น่ากลัวเมืองจะเป็นบำรุงอังกฤษแต่ยังเป็นบุญของแผ่นดินอยู่มากที่ฉันโต้ตอบเขาเห็นด้วยทุกอย่างเป็นการช่วยแข็งแรงดีทีเดียวไม่ต้องกลัวเหตุการณ์จะมีไปข้างหน้าที่จะเกิดแต่ภายนอกคือคนต่างประเทศเป็นแน่ ยังอยู่แต่การฝ่ายในกรมพระราชวังและผู้ช่วยบ่าวไพร่เป็นที่เสียใจมากในครั้งนี้ แต่ที่จะหาเหตุไปหาเขาอีกนั้นยากอยู่ ถ้าจะทำได้ก็แต่ในการเมืองเห็นจะไม่ยากนักการครั้งนี้เป็นเกียรติยศอยู่ ที่ไปว่ากรมพระราชวังโดยดี ไม่มาจนประกาศชุดลากเอามาได้ เป็น เป็นที่คนหัวเราะเยาะมากนัก ที่กรุงก็เรียบร้อยดีแล้วไม่มีเหตุการณ์แต่การภายนอกนั้นฉันไว้ใจเธอให้สอดส่องการดูให้ตลอดอย่าให้มีเหตุการณ์สิ่งไรเกิดขึ้นได้ให้เอาใจสอดส่องดูจงมากถ้ามีสิ่งใดแปลกประหลาดให้มาบอกให้ทราบโดยเร็วจะได้ทันแก้ไข และก็ลงพระประมาภิไธยจุฬาลงกรณ์ครับ คุณผู้ฟังครับทีมงานเสนาบดีและก็เครือข่ายของขุนนางในตระกูลบุญนาคหลายท่านที่ถูกเอ่ยนามถึงเนี่ยได้แสดงบทบาทและก็ฝีมือของความเป็นผู้เจรจาหลักครับผู้ไกล่เกลี่ยและก็ผู้ทนแรงเสียดทานของฝ่ายตรงข้ามนะครับแทนพระมหากษัตริย์ได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ และก็เป็นทีมงานกันชนทีมแรกที่มีผลงานและก็จะมีบทบาทต่อไปในกิจการที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะเจ้าพระยาภานุวงศ์มหาโกษาธิบดีครับหรือท่านกรมท่า ในตำแหน่งเสนาบดีต่างประเทศคนแรกของสยามครับ ในหน้าประวัติศาสตร์ของสยามเนี่ยวิกฤตการณ์วังหน้าในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนับว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดครับที่อาจจะนำไปสู่การแตกแยกของพระราชอาณาจักรเลยนะครับ แต่ด้วยพระปรีชาสามารถและก็สายพระเนตรที่ค่อนข้างจะยาวไกลทีเดียวครับ พระองค์เนี่ยทรงคลี่คลายปัญหาด้วยสติปัญญาและก็ยุทธวิธีอันสุขุมนะครับ สยามก็จึงรอดพ้นจากการแบ่งแยกออกเป็นสามส่วนครับ โดยอิทธิพลของชาติมหาอำนาจในยุคนั้นไม่อาจแทรกได้อย่างที่เขาหวังไว้นะครับ นโยบายกันชนที่พระองค์ทรงใช้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงกลยุทธ์แห่งการอยู่รอดเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป็นหลักชัยเลยครับ แห่งการทูตอันเปี่ยมด้วยปัญญาครับ พระองค์ทรงเลือกใช้การเจรจาและก็การไกล่เกลี่ยเป็นเครื่องมือครับ ทรงแต่งตั้งผู้ที่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย ให้เข้ามาเป็นสะพานเชื่อมความขัดแย้งครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เพียงทำให้สยามเนี่ยสามารถประคับประคองเอกภาพของชาตินะครับ แต่ยังเป็นรากฐานของแนวทางการทูตที่ดำรงอยู่ในเวลาต่อมาครับ โดยเฉพาะกับกิจการต่างประเทศในช่วงเวลาต่อๆไปครับ เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นครับว่าการเป็นผู้นำเนี่ยไม่ได้วัดกันที่อำนาจและก็กำลังเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องเป็นความสามารถในการประนีประนอมด้วยครับ การมองการไกลและก็การเข้าใจจิตใจของผู้คนเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงใช้พระปรีชาสามารถและก็พลิกสถานการณ์ที่อันตรายให้กลายเป็นโอกาสได้นะครับ ในขณะที่โลกเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลานั้นครับ พระองค์เนี่ยทรงเป็นหลักแห่งปัญญาและก็ความมั่นคงของสยามจริงๆเลยครับ จริงๆแล้วเรื่องราวของนโยบายกันชน ซึ่งเป็นกลยุทธ์หลักของสยามเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมเล่าให้ฟังในเรื่องของนโยบายกันชน และเรื่องการใช้นโยบายนี้ในวิกฤตการณ์วังหน้าเมื่อครั้งนั้นเท่านั้นเองนะครับ จริงๆแล้วมีรายละเอียดในเรื่องของนโยบายกันชนที่สยามใช้กับความมั่นคงของชาติ ภายใต้ความมั่นคงของโลกด้วยนะครับ ซึ่งผมจะมาเล่าต่อไปอีกก็แล้วกันครับ เพราะว่าเป็นเรื่องยาวทีเดียว แต่คุณผู้ชมครับ บทเรียนจากวิกฤตการณ์วังหน้าเนี่ยจึงเป็นมากกว่าประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกเอาไว้ครับ แต่ว่าเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงพลังของสติปัญญา ความสงบ และก็ยุทธศาสตร์แห่งการอยู่รอดครับ ที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจแก่คนรุ่นหลังๆต่อมานะครับ สยามเนี่ยไม่ได้รอดพ้นเพียงเพราะโชคชะตาครับ แต่ก็เพราะว่าเรามีผู้นำที่ยืนหยัดด้วยความสุขุม และก็มีปรีชาชาญครับ ส่งต่อรากฐานของเอกราชที่มั่นคงสืบมาจนวันนี้นั่นแหละครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ